ครับครับ
ถูกต้องทุกอย่างหมด
ครับผม
ซิกแซกมาได้เพราะเขาสำนักงานตำรวจแห่งชาติหมดเลย
ครับผม
อันนี้มันตั้งข้างร่วมทักอย่างนี้ได้เห็นบ่ครับ
ได้ครับมันเป็นความเร็วมันอันนี้ที่เรียกรถ
อันนี้ด้านความเร็วนะครับเนาะ
ครับครับจุดตรวจความเร็วมีทุกทางของเข้าเมืองอุดร
ครับ บ่เห็นมีป้ายบอกก่อนล่วงหน้า150เลยครับ
มีครับ
บ่เห็นนะครับผมเห็นแต่คนส่องกล้องอยู่รถเก๋งสีขาวครับผม
แมน
เห็นครับ
มอง
แต่ว่ารถเขาแล่นเส้นมาแต่นั้นมัน
เอ้ยเห็นตั้งแต่รถเก๋งสีขาวนะครับ ครับผม
เอาที่ถึงไม่มีด่านไม่มีอะไรก็มันก็วิ่งได้90เหมือนเดิมเหรอพี่ไม่ต้องให้ด่านมาตั้งจุดตรวจ
แต่ว่าการที่ส่องกล้องตรวจกล้องแล้วว่าส่งมานี่มันถูกต้องยนต์มาครับ
ถูกต้องพี่
ถูกตามระเบียบมันครับ
ถูกต้องหมด
พี่ยืนยันว่าถึงนะครับนะ
ถูกครับถูกครับ พวกผมมาถูกต้องหมด ไม่มาทุจริตไม่มานอกกฎหมาย
แต่ว่าสิ่งที่มันกำหนดไว้มันมีบ่งบอกว่ากำหนด
ไอ้เขาให้90พี่ต้องศึกษากฎหมายยังไม่90อยู่120ถนนยังไม่ได้พี่
มันบ่มีดอกที่ผมเรียนเขาว่าแบบว่าพ่อผมไปว่าไงผมมีรถเก๋งสีขาวจอดอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมจะกลับไปตรวจสอบให้
ได้พี่ได้สิทธิพี่ได้ครับได้
โอ้ยท่านที่เราสกลมันก็แม่นดอก
เอามาต้องพูดรับรับดอก พี่เป็นอะไรไปว่าเก้าอะไรว่าแม่นว่า10 ปั๊บลูกเดียว ที่ว่าเก้าก็เยอะ ครับครับ ว่าจะได้ไปสั่งก็ได้
เดี๋ยวเอาไปสั่งอิเล็กทรอนิกส์มาเลย
ไม่ไปสั่งมันไม่พี่ไอ้ไม่ได้ไปเซ็นอิเล็กทรอนิกส์
ไปเช็คก็ได้
ไปเซ็นอิเล็กทรอนิกส์มาเลยครับ
หรือจะว่ากล่าวก็ได้ไม่จะไปซีเรียส
แล้วผมบ่เป็นหยังผมว่าหยังก็ว่าก็ได้เอาว่าเขาว่าเขาว่า
แต่พี่นี่
หลายคนไปว่า
เพราะว่ามันบ่ได้ใส่เกี่ยวกับสมุดเล่มยังเนาะ
ครับ
ครับผมมันเป็นใบอันนี้อิเล็กทรอนิกส์แล้วครับเนาะ
โอเคครับแมน บ่เป็นหยังครับ
ครับเอา
จะไปซีเรียสมันนั่น
แต่ว่า
ไปว่าเก้าผมก็เต็มเยอะเลย
แต่ว่าถ้าว่าเส้นเขาก็ว่าเก่า
ผมไม่ได้เป็นผู้ขับครับ
มาด้วยกันเหรอ
ผมครับมาด้วยกันครับมาด้วยกัน
แล้วก็การ